วันนี้จะมาพาชมนะครับรถแต่งซิ่งนะครับเป็นรถ 1.9 Cab S นะครับสีขาวคันนี้นะครับก็เราจัดโปรนะครับ 31,000 พร้อมประกันพร้อมล้อแม็กแบบนี้เลยครับมาดูครับว่ารถมีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ก็คือจากโรงงานนะครับก็จะเป็น ดีไซน์มาก็คือมีไฟหน้า multi-reflector นะครับแล้วก็กันชนสีเดียวกับตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาดำแล้วก็โลโก้อีซูซุก็จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็แต่งเป็นมีกรอบป้ายให้พร้อมนะครับแล้วก็การแต่งรถก็คือเราแต่งจัดพร้อมนะครับก็คือล้อแม็กนะครับแบบนี้ครับก็คือล้อแม็ก WELD นะครับ6ก้านนะครับ คู่กับยาง sumaxx นะครับ255นะครับ50 R18 นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็คือเราจัดมีดุมล้อนะครับน็อตล้อแล้วก็ Brembo สีแดงแบบนี้เลยครับเราจัดให้สวยงามจัดทรงนะครับนี่ครับ ก็จัดทรงนะครับ step ก็คือ ไม่ต่ำเกินไปนะครับก็คือหน้าหนึ่งนะครับ หลังสองนะครับก็คือไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ ตัวรถนะครับจะเป็นกระจกข้างสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่ตัวแก้มนะครับ สัญลักษณ์ Space Cab นะครับตัวนี้เป็น 1.9S นะครับสีขาวนะครับ มาชมภายในหน่อยนะครับ ตัวนี้เราก็แต่งให้ก็คือมีกันสาดให้แล้วก็จะมีติดตั้งฟิล์มให้พร้อมนะครับภายในคุณลูกค้าเนี่ยจะได้เป็นเบรก ABS มี Airbag คู่ให้นะครับมีแอร์พร้อมนะครับพวงมาลัย power นะครับวิทยุพร้อมแบบนี้เลยเกียร์ธรรมดา6 speed นะครับ นี่ครับ รุ่นนี้ก็จะมีที่วางแก้วตรงคอนโซลกลางนะครับแล้วก็จะมีเบรกมือตรงกลางให้นะครับ แล้วก็พาชม cab หน่อยนะครับ ตัวช่อง cab ตัวนี้เราก็จะมีเบาะ cab ให้พร้อมแบบนี้ครับ นี่ครับ คือเราจัดโปรนะครับตัวนี้ก็คือออกรถ 31,000นะครับก็พร้อมแม็กไลเนอร์ติดตั้งฟิล์มนะครับแล้วก็ล้อหลังตัวนี้ก็จะเป็น ล้อ WELD 15นะครับตัวนี้เป็นออฟลึกนะครับตัวนี้ครับ พร้อมยาง sumaxx นะครับ ก็จัดทรงแล้วก็ดูสวยงามนะครับเต็มนะครับ มาดูที่ดีไซน์ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายดีไซน์มาใหม่นะครับนี่ แล้วก็ ฝาท้ายก็ตัวนี้ก็จะดีไซน์มาก็คือกว้างนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์ DDI นะครับ ครับมือจับก็จะเป็นตัวสีนี้เลยนะครับแล้วก็มี Isuzu D-Max นะครับตัวนี้เลย ก็ตัวนี้ก็คือจัดทรงให้พร้อมนะครับ พร้อมออกรถแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ครับก็เป็นล้อแม็กนะครับขัดเงานะครับ สวยงามนะครับ มาชมคอนโซลซะหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็มีพวงมาลัย power ให้พร้อมนะครับ นี่ครับ แล้วก็เบาะตัวนี้เป็นเบาะผ้าสีดำนะครับ นี่ครับแผงข้างก็จะมี central lock กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็จะมี กระจกข้างเนี่ยสามารถปรับได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สำหรับตัวนี้นะครับพิเศษนะครับ โปรเราจัดโปรนะครับ พร้อมแม็ก พร้อมประกันนะครับ ก็คือออกรถ 31,000นะครับ หรือติดต่อนะครับ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์นะครับ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์ หรือเบอร์มือถือ ID Line นะครับ 0814986781 นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ
Here we go.